ข้าพเจ้าขออัญเชิญ
Aṭṭhaṃsu. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi
สวัสดีครับ พบกับผม รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด นำความเป็นสิริเป็นมงคลมาฝากทุกท่าน พระผงพุทธคุณ ศักดิ์สิทธิ์ เรืองฤทธิ์ เรืองฤทธิ์ พระองค์นี้พิมพ์นี้แบบนี้ พระผงเนื้อดิน พิมพ์ซุ้มกอ พระเนื้อดินพิมพ์ซุ้มกอ พระผงเนื้อดินพิมพ์ซุ้มกอ คมชัดลึก งดงาม งดงาม ถูกใจ ถูกใจ องค์หินเด่นเป็นสง่า กล้องส่อง นำกล้องมาส่องต้องบอกว่าคมชัดงดงาม เห็นมวลสารชัดๆ ชัดๆ ต้องบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆ พุทธบารมี เมตตาบารมีศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาผู้ศรัทธา ต่างยกให้ว่าแคล้วคลาดปลอดภัย นำกล้องมาส่องต้องบอกว่าคมชัดงดงาม พิมพ์ซุ้มกอ พระผงเนื้อดินพิมพ์ซุ้มกอ ศักดิ์สิทธิ์ต้องบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆ ปาฏิหาริย์มากๆ องค์นี้ องค์นี้แบบนี้ พุทธคุณ 108 ชัดเจนที่สุด พุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัยโชคดี ไม่ว่าใครได้บูชาแล้ว ต้องมีประสบการณ์ไม่มากก็น้อย เป็นที่กล่าวขวัญกันมาจนถึงทุกวันนี้ สะสมเป็นสิริมงคลบูชาติดตัว เป็นสิริเป็นมงคล บูชาไว้ที่รถก็ดี บูชาไว้ที่บ้านก็ดี บูชาอย่างสำนักงานยิ่งว่า เรียกว่าดีและสุดยอด โอ้โห โอ้โห สวยงามทีเดียว โอ้โห โอ้โห สวยงามทีเดียว
ได้เสด็จลงมาประจำอยู่อย่างทิศตะวันออก ข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าววิรุฬหก จงเสด็จลงมาประจำอยู่ทางทิศใต้
ขนลุกขนชัน ประทับใจ ในวัดสวย วัดศักดิ์สิทธิ์ เป็นสิริเป็นมงคล โอ้โห สวยงามทีเดียว ความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เลื่องลือ เป็นที่ทราบกันมา ยาวนานในอดีตจนถึงปัจจุบันวันนี้ เรียกว่าตั้งใจตั้งนะโมสามจบบูชา ด้วยความศรัทธา ปาฏิหาริย์ก็เป็นสิริมงคลเกิดขึ้น เกิดขึ้นแน่นอน พระผง พระผงพุทธคุณ ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ยอดนิยม หลายท่านค้นหา หลายท่านมีแล้ว หลายท่านต้องบอกว่าอยากได้ อยากได้ อยากพบ อยากเจอ เป็นสิริ เป็นมงคลครับ ใครๆ ก็อยากมีครับ หลายท่านผู้ศรัทธาลูกศิษย์ลูกหา ต่างประจักษ์กับตัวเองมามากมาย เดินทางทั่วประเทศไทย ทั่วไปขึ้นล่อง ปลอดภัยแคล้วคลาด ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแม้ครั้งเดียว นี่แหละ นี่แหละ เป็นความศักดิ์สิทธิ์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยครับ ปลอดภัยและศักดิ์สิทธิ์องค์เดียวทั่วไทยจริงๆ ของจริงของแท้ของแท้ครับ <laughs> ทั้งโชคดีแคล้วคลาด ทั้งโชคดีแคล้วคลาดปลอดภัย สมความปรารถนา จะขอความสำเร็จสิ่งหนึ่งสิ่งใด ต่างบอกว่าสำเร็จโชคดีมานักต่อนัก นำมาให้ชมกันครับ องค์ไหนครับคุณบิ๊กแอ๊ด องค์นี้แบบนี้พิมพ์นี้ ศักดิ์สิทธิ์มีประสบการณ์เหลือหลาย ศักดิ์สิทธิ์และมีประสบการณ์เหลือหลาย จนเป็นที่โจษจานพูดกันต่อๆ มา พูดกันต่อๆ มา ดังไปทั่วประเทศนะครับ นี่แหละครับ วิธีเป็นสิริเป็นมงคล มีความกตัญญูกตเวทีนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เรานะครับ โชคดีร่ำรวยสมความปรารถนา ตามคำอธิษฐานของท่านอย่างแน่นอน สาธุ สาธุ นะครับ แน่นอนนะครับ บิ๊กแอ๊ดทำบ่อยจริงๆ นะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จจริงๆ ครับ แม่ดีจริงๆ ดีจริงๆ ฝากไว้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวย สมความปรารถนานะครับ ขอบคุณ ขอบคุณที่ติดตามรายการเป็นอย่างดี ขอให้ทุกท่านเฮงๆ รวยๆ ทุกท่านครับ